และคลิปนี้จะเป็น อี พี แรกนะผมที่ผมจะมาดัน Grand ให้ทุกคนดูกันนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะเดือดมากเลยนะฮะช่วงดัน Grand ของผมเนี่ยเจอติด top มากมายนะผมและการเล่นของผมนี่ค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับผมหลายๆเรื่องนะแล้วผมก็มาดัน Grand ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาคือผมไม่ได้ดัน Grand เลยนะผมเพิ่งกลับมาดัน Grand นะครับผมก็อยากเห็นการเล่นว่าผมเป็นยังไงเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าการเล่นของผมเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับ <coughs> ขอโฆษณาแป๊บนะครับ
สำหรับพี่จ๋าน้องจ๋าท่านใดที่สนใจร้านเติมเกมนะผมผมขอแนะนำร้าน ThepHub เลยนะครับนอกจากจะปลอดภัยยังเติมไวทันใจให้น้องไปสวาปามเพชรอย่างรวดเร็วนะครับแต่น้องบ่าวอย่าหิวเพชรเกินจนลืมใส่ ยู ไอ ดี นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวกรอกข้อมูลให้มันเรียบร้อยนะผมแล้วก็เลือกเติมเพชรได้ตามใจชอบเลยนะผมแถมยังมีส่วนลดให้ด้วยนะฮะเก็บได้ทุกครั้งเวลาเที่ยงวันแล้วก็เวลาหนึ่งทุ่มนะครับน้องบ่าวก็มารีบๆเก็บกันเด้อช้าหมดอดนะจ้าน้องบ่าวส่วนวิธีการเก็บโค้ดส่วนลดเนี่ยน้องบ่าวก็เห็นไอ้ตรงเขียวๆนี่ไหมที่มันเรียกว่าส่วนลดเนี่ยให้น้องบ่าวกดเข้าไปตรงนี้นะครับผมหลังจากน้องบ่าวเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็จะเห็นโค้ดส่วนลดของ RACEY นะผมให้น้องบ่าวกดรับและกดมาดูตรงนี้นะผมเพื่อมาเช็คว่าเราเก็บคูปองนั้นมาแล้วหรือเปล่านะครับและก็ถ้าใช้คูปองส่วนลดเนี่ยราคาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่น้องบ่าวเติมเสร็จแล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรนะครับตอนนี้ทาง ThepHub ของเรามีระบบใหม่นะครับผมก็คือระบบขอความช่วยเหลือจากพี่บ่าว ThepHub นะครับเอาเป็นว่าน้องบ่าวไม่ต้องกรอกอะไรมากมายครับผมแค่กรอกข้อมูลส่วนตัวเล็กน้อยนะผมแล้วก็เบอร์ติดตรงเบอร์ติดต่ออะไรก็ว่ากันไป แล้วก็รวมถึงปัญหาที่น้องบ่าวไปเจอมานะผมถ้าเกิดว่าน้องบ่าวเจอปัญหาแบบไหนเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถเลือก choice ที่ทาง ThepHub ของเรานั้นมีให้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเขียนคำอธิบายเพิ่มได้อีกนะครับแม้แต่ปัญหาชีวิตเอาไอ้เหี้ยไม่หลังจากน้องเขียนอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยน้องบ่าวก็สามารถวางรูปหรือว่าวางหลักฐานได้เลยนะครับว่าน้องบ่าวไปเจอส้นตีนหลังจากที่น้องบ่าวแจ้งปัญหาไปเนี่ยทางทีมงานของเราก็ออกโรงเพื่อมาช่วยน้องเลยนะครับผม
พวกเราก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน
ลิงก์เว็บใต้ description เลยนะครับ
หมดแล้วอะ เอาไงดีน้อง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ อุ้ยใครมันใส่ใครมันเอา skill support มาวะเนี่ยเอ้ย เอาดีๆผมต้องแถมให้นะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้แบตแบตจะหมดอะโบ๊ทน้องเจนหนึ่งป่ะคิดถึงวันวานป่ะเอ็นเจ อะไรวะตัวกินเนี่ย
Need equipment. Skill on cooldown.
Monstrous! Team elimination streak is smoking hot.
มีข้างล่างตัว หนึ่งมีข้างล่างตัวหนึ่งกูเห็นอยู่ตัวหนึ่งนะสายตากูไม่เคยพลาดหรอกหรือมันหรือมันหรือมันพลาดจริงๆวะ กูเห็นอยู่ตัวนึงนะข้างล่าง นี่ไงเนี่ยกูเห็นเนี่ยมันมีจริง บอกแล้วมันมีจริง เอ็น เจ หนึ่งหนึ่งเปล่า เอ็น เจ น้อง ว้าวแบบว้าวเลย โอ้โอ้ เหี้ยอะไรวะน่ะ ฮะฮะฮะ อ้าวเอาน้องมึงตายเหรอน้อง โทษว่ะน้อง อืม ลองงัดซองใหม่หนึ่งหนึ่งกับพี่น้องมันยากไปล้านเท่าชีแล้วก็สามารถ donate ยี่สิบบูทในการเล่นแต่ว่าตอนนี้แบตผมจะหมดแล้วนะผมอาจจะต้องได้ลง stream ก่อนนะครับผมน้องไม่เอาชุบไวมาวะถ้าน้องไม่เอาชุบไวมาจะดีกว่านี้นะครับผมมาอีกทีตอนไหนครับประมาณสี่โมงครับสี่โมงไม่ก็บ่ายสามประมาณนี้เดี๋ยวมาแถมไอ้นี้ให้แถมเวลา
One team's gone.
ให้แถมเวลา
Looks like their flame snuffed out.
ให้ โอ้ย เนี่ยเวลาจะชุบเพื่อนสักคนหนึ่งต้องชุบอย่างนี้นะทุกคน
Thanks.
สุดจัดเลยอะ
Do you feel the heat? The arena's getting crazy.
ไอ้โบ๊ทเล่นเอาจัดเลยโบ๊ทอะ
Need equipment.
ดูข้างล่างก่อนแล้วกัน
Help me!
Flame blowing away. Who's gonna win the trophy?
โอ้โหไอ้ดูดิ
Who's gonna win the trophy?
ดูดิโอ้โหนิดเดียวผมแบบผมหวดไปโคตรเยอะอะหวดจริงๆนะแบบว่าสวย ต้องค้ำว่ะ
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
ตีใหม่มาไปตีใหม่มา
Help me!
ขึ้นบนไปนึงไหมกำลังมากำลังมา ต้องชุบอย่างนี้นะเวลาจะชุบเพื่อนนะ ไอวอลต้องห้ามต่ำกว่าสองถึงสามลูกนะเวลาชุบเพื่อนนะทุกคนนะ
One team's gone. Looks like their flame snuffed out.
ชุบเพื่อนทั้งทีนะครับผมรู้จัดเซตตามพี่ชี้ตุยระเบิดอ่ะไม่ได้ตุยไม่เคยตุยระเบิดครับ เอามีตัวเหรอ
Need equipment. Need equipment.
One team's gone.
เก็บสี่ว่ะ
Looks like their flame snuffed.
เฮีย
Thanks.
ได้ใช่ ไหนวะกูได้ยินเสียงซ้ายเนี่ยไม่กูบอกแล้วมันซ้ายจริงๆ ทำไมไม่มีไอ้วอลตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวพี่ตอนต่อไปเปิดเลยไหมเปิดครับผมไอ้วันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ สองสามพันเองน้องซื้อมาตั้งนานแล้วด้วยโอ้ย มันไปไหนแล้ววะ
Looks like their flame snuffed out.
Capturing the defense airdrop. Need equipment.
Wow, full team's back from the ashes.
Need equipment.
โอ้ยโอ้โหเชี่ยชิบหายแล้วพี่ไป ผมโดนเหรอพี่ไปพี่ไปผมโดนเหรอพี่ไป สวยเนาะ
Thanks.
สวย เอาว่ะพี่ไปกับโรบินไหมครับ ก็ลองดูได้
Thanks.
ไว้ใจในพี่ไปอยู่แล้วเว้ย ไว้ใจในพี่ไปอยู่แล้วพี่ไปอ่ะพี่ไป
Head there. Do you feel the heat? The heat is getting crazy.
Need equipment. Go for the arsenal.
เท่าไหร่ชิ้นหนูไม่อยากเทสโอ้ย แบบซองถือไปได้ด้วยนะ โหอะไรวะน่ะ ทำไมมานั่งอย่างนั้นวะ โอ้ยเฮียกูไม่ตั้งไอวอลทำไมวะ เอาน้อง โบทขอหลังหน่อยนะโบทนะ เออ คลิปแรกเพลงจริง นี่ว่าสไตล์เขา หาแป๊บพิมพ์
ไปตรงนั้น เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
ไม่ไม่เวลาลงมาจังหวะแรกอะไอ้เหี้ยแม่งมันจะแหลก
ได้ปืนแล้ว
ฮะ บ้าไปแล้ว
ขอบคุณนะ
ร่วงหนึ่งร่วงหนึ่ง
เชียวน้องเชียว
ร่วงสอง
ตายแล้วเหรอตอนเนี้ย
หมด
อ้า แม่งกระสุนไม่มีวะ
เก็บดี
เก็บสี่ให้แดง
ใส่ก็ดีนะรีเฟอร์มันพูดหน่อยก็ดีนะว่า
รู้สึกสี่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 มันเล่นง่ายเกินอ่ะพี่รู้สึกว่าสี่สี่มันเล่นง่ายเกินอ่ะ น่าไปตัว
โปรไฟล์ที่น้อง น้องร้อยขี้ดอก
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวละ
เก็บเหรียญ
เด็ดอะไร
ๆตี้ตึงงี้เอาลงไงไหวอ่ะ
มันกลับไปเก็บศพตัวเองปะร้อยทั้งร้อยร้อยทั้งร้อยไอ้เหี้ยนั่นกลับไปเก็บศพตัวเอง สองตัวสองตัว
เอ้า สองอ๋อ
กูดีตามตามมันดิกัดตามมันดิ
พี่จากนักบอล แคสตามที่แบบพิมพ์ไว้อะที่ผมโทรศัพท์ ก็มีครับก็ แบบอารมณ์มันก็ขึ้นขึ้นลงลง ค่อย อย่าง
สามตัวให้พี่ระวังด้วย อืมแน่
ช่วยด้วยช่วยด้วย บนบ้านนะ
ขอของหน่อย พี่พี่สอนตัวบ้างไงก็กดยิงค้างกัน
เสียงอะไรวะ
พี่ตีน
เฮ้ย
ตีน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 
มันจะมาต้อนจ้างไอ้บออะไรของมันวะตะเกียบ
ตัว ตีนขึ้นดีครับ
โอ้โห
ต่อเลย
ยิงไม่ตาย
โอ้ยอ่ะ อย่าตามกู
ไอ้กาโดไลตายอ่ะ
โอ้ยอ่ะ มีตัวโดดใหม่ไปลงรถขวา ข้างหน้าพี่บนลงบนหลังคา
ขอของหน่อย
เป็นอยู่ตะเกีย แม่งตัดเลือดแม่งใช้ได้ดีจังวะ
ทำไมพี่เล่น ก็ประสบการณ์ หลังต้นไม้เหรอ
ใช่ใช่
ขวาพี่ยินขวามี
ใช่
ข้างหน้า สองลูซิเฟอร์ยิงยิงขวามันนอก โบทโบทไปช่วยกันโบท น่าจะดีสาว
อย่าเล่
ดียังไงครับพี่ มันจะตัด มันไปแอดใครวะมันมันมันพิมพ์ชื่อบ้านฟ้าใคร
ก็มา
ที่ลิ้นเราไปก่อนจบของแกงจริง
แก้วอีกตัวนี้ไม่ตาย
หมดได้วอแล้ว
ที่หนึ่งคือไอเทม ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
ๆไง
เฮ้ยสองตัวเลยแม่งใครร้อนดิ เลยละเบื่อว่ะ
อุ้ยสี่ไอ้สัตว์
โอ้ยจริงมัน
เข้าไป
จริงมันต้องเยอะตั้งเยอะทำไมต้องเล่นแต่แข่งกันวะ
ขอบคุณนะ
โอ้ใครจะไหวเนี่ย
ขอของหน่อย
บนสองตัวนะพี่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกัด มันแรงยังอะวงอะ
ไอวอลเลยสอง ไอวอลไอวอลเลยสองลูก
ไอ้ไอ้บอสพี่ขอโทษบอสน้องพี่ขอโทษน้อง ไอ้บอสเลยสามเนี่ยไอ้เหี้ย
เข้าวงไหมหรือว่าจะยัง
เดี๋ยวไปชุบต้องเขียนไป
ไม่น่าทันนะไม่น่าได้จุด มันดีดไปแล้ว
วงมันแรงนะเนี่ยกูว่าไอ้เหี้ย
อืมมันแรงมันแรง
วงมันแรงวงมันแรงโอ้ไม่เสี่ยงดีกว่าโอ้ขึ้นข้างบนไปตีข้างบนแม่ง
ขอของหน่อย
คือไม่ใช่อะไรคือวงวงมันดูถูกวงนี้ไม่ได้ไงวงมันแรงวงมันแรง
มันดีดไปแล้วดิ เอา
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เปลี่ยนห้าร้อย
กัดช่วยจะตายว่ะกัด
ขอบคุณนะ
ไม่มีวอลอีกอย่างฝั่งนู้นก็ยิงเอายิงเอา
ไปน้องสวย
ข้างล่างก็ยิง
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆ
โอ้ ยเหี้ยชิบหายกัดกูกูกูมีกล่องเสบียง กล่องเสบียงกัดมีกล่องเสบียง เฮ้ยโรยฟุตโรยฟุต ไปไหนบ้ากัดไปไหนบ้า
ไม่มีไอ้บอล ไอ้วอล
ต้องหลบหลังหินต้องหลบหลังหิน
ตายเลย
กัดหลังหินกัดหลังหิน ไปได้บ้างมาได้บ้าง ผมคงตายกัดไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว
หลังหินนี้แล้วกัน
กัด ดาวกัดดาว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 
อุ้ย
ยังมีโอกาสสวนยังมีโอกาสสวนกัด
ขอบคุณนะ
ต้องไม่มีศพมัน
ยา ลองนะ
ช่วยด้วยกันไอ้ช่วยได้นะกัดกัดช่วยได้นะ เดี๋ยวบอกเลยปะ
ถึงแล้ว
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
ได้
เฮ้ยเฮียเอาอ่ะตึงจัด มึงฮิวให้กูเป็นเฮียอะไร
แอมโซซอรี่
ไม่ขอเหยียบหัวขอเหยียบหัว กัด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  น้องน้องลงเนินน้องลงเนินน้องลงเนิน กัดลงเนินมาได้ปะได้ปะได้ปะ
โอ้ไม่มีบอโอ้
กัด
ใน
ทันปะ
โอ้ไม่ทันอ่ะไม่ได้เลย ไม่มีบอไม่มีอะไรแล้ว พี่คิดเจ็ดสี่เลย
สองลูกกับน้องว่าไง
ไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ยพี่สิบสี่นี้พี่ได้คลิปได้พี่
เอาหัววิสวย
เฮ้ย
ความหวังหมด ความหวังเริ่มหมด
ไม่กูยิงตัวผู้หญิงไม่ตายไอ้เหี้ย
สิบเก้าคิวคนเดียว
สองคิวไปอ่ะ อ๋อ
ไม่เป็นไรน้องอายุยี่สิบสองคนเล็กคนเล็กประมาณนั้นแหละน้องประมาณนั้น โอ้ยนะ
พี่นิ้วผมมันอ้วนอ่ะหน้าจอไม่ไปอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ